สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวอำเภอโขงเจียมนะครับตอนนี้อยู่ที่ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ อันนี้เป็น วิวทิวทัศน์นะครับเรามองจากด้านบนนะครับ บริเวณวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวอำเภอโขงเจียมนะครับก็จะเป็นชุมชนใหญ่เนาะ แม่น้ำที่เรามองเห็นใหญ่ๆนั่นก็คือแม่น้ำโขงนะครับส่วนภูเขาฝั่งนั้นก็จะเป็นประเทศลาวเนาะนะครับเป็นจุดรากไม้นะครับ เป็นรากไม้ตอไม้ที่ มีศิลปะนะครับเนาะสวยงามนะครับที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ก็จะมีสวยงามเลยนะครับ ดูนะครับ มีรากไม้หลายๆสายพันธุ์ นี่ก็จะเป็นเรือนพระชำนะครับ เป็นเรือนพระชำภายในวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีเฟิร์นข้าหลวงหลังลายเนาะ มีเฟิร์นหลายสายพันธุ์นะครับสวยงาม ประดับประดาตกแต่งอยู่ในบริเวณเรือนพระชำแห่งนี้นะครับ เป็นจุด
ฟ้าตั้งเหรียญมาหย่อนหน่อย ไปขึ้นเก้าอี้ไปขึ้นเก้าอี้ขึ้นเก้าอี้ไม่ได้สูงไป
พระดาสองดู
ทำอะไรลูก
สองดู
ส่องดู ส่องได้ไกลไหมเนี่ยถึงไหน
ไกลมากเลย
ถึงฝั่งลาวไหมครับ
ชัดเจนเลย
วันนี้พี่ตากับพี่เคนะครับก็ลองส่องกล้อง เห็นไหมเห็นไกลไหม
ไกล
ไกลไหมครับ
ต้นไม้ของประเทศลาว
โอ้เห็นต้นไม้เลยนะครับ เห็นไกลบอลูก
เห็นแล้ว ดูกัน
เห็นมาเห็นต้นไม้ทั้งคนวะ
เห็น
พี่เต้พี่เต้เห็นอะไร
เห็นน้ำ
วันนี้นะครับเป็นจุดเช็คอินวัดถ้ำคูหาสวรรค์เนาะ สวยมากนะครับ นั่นนะครับก็จะเป็นคลองใหญ่นะครับ ถ้าเราเข้ามาจุดแรกนะครับวัดถ้ำคูหาสวรรค์เนาะ ก็จะเป็นจุด ที่สะดุดตานะครับคลองใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะครับ นี่ก็จะเป็นลานบริเวณจอดรถ
ของชัดมากบอกให้ดูน้ำเลย
ส่องกล้องทางไกลนะครับ
ชัดไหม
เด็กๆกำลังมีของเล่นใหม่นะครับ ส่องกล้องทางไกล เห็นไหมชัดไหมเต้
นี่กล้องอันนี้กล้องทาง เทศดาว
ฝนตกฝนตกฝนตกครับ
ฝนตกเหรอ
อืมวันนี้ฝนตก
แต่ทำไมบ้านเราไม่ฝนตกวะ มามากล้องนี้ ใช้นานแล้วเร็ว
แบบนี้นะครับกล้องส่องทางไกลเนาะ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ นี่มองไปถึงประเทศลาวเลยครับ มองไกลถึงประเทศลาว สาธุนะครับทำบุญเนาะจุดเช็คอินจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาลงไปดูขั้นด้านล่างนะครับ
เดี๋ยวพวกยิ้มรอข้างบน
วันนี้เราก็มากราบพระนะครับ สาธุสาธุสาธุ สาธุนะครับพาเด็กๆมากราบพระนะครับเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะครับที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ สาธุ
พาไปเติมเนี่ย
สาธุสาธุ จิตใจก็สงบนะครับ เดี๋ยวพาลงไปล่างนะครับ นี่นะครับก็จะมีระฆังให้เคาะเนาะ สัญลักษณ์นะครับว่าเรามาทำบุญ เคาะระฆังนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นโซนสวนหินนะครับจัดสวนแบบสวยงามเนาะนะครับเดี๋ยวพาไปกราบพระตรง
ในเบื้องห้างแบบสวยให้พญานาคขึ้นไปยัง
พระสวยนะครับตัวนี้ นี่ครับ รูปช้างเลยนะครับ อ่ารูปช้าง
ไปไหมวันนี้
อันนี้นะครับเป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับ ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์เนาะ เราจะมองเห็นอำเภอโขงเจียมนะครับ แล้วก็เห็นแผ่นดินลาวแล้วก็ไทยนะแม่น้ำโขงนะครับอยู่ตรงกลาง วิวสวยนะครับตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาลงไปกราบพระด้านล่างนะครับ
มีเป็นทางไปเลย
อืม เสียงโชคเพียบนะครับ ขายดีป่ะครับ
มาสื่อซอยที่ละค่ะ
โอ้ยทั้งเทิงเขาดักไว้แล้ว
ผู้สื่อบ่ดี
ทั้งเทิงเขาดักไว้แล้ว ขึ้นมาลีอยู่ทั้งแต่
แปดสองค่ะ
แปดสอง
จ้ะมาได้สองแปดสอง
ครับผม สาธุสาธุ อันนี้ บริเวณวัดถ้ำคูหาสวรรค์เนาะ อันนี้พระใหญ่นะครับ พระพุทธรูปใหญ่เพียบเลยนะครับ สาธุสาธุ นะครับ
ใส่แว่น
อ่าพาเด็กๆมากราบพระนะครับ พาเด็กๆมากราบพระ อ่าช่วยนะครับ มากราบพระลูก สาธุสาธุ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดที่ น่ามากราบไหว้นะครับ เป็นจุด ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับของวัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบริเวณใต้วัดถ้ำคูหาสวรรค์เนาะสำหรับพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลฟาร์มนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวนะครับที่จังหวัดอุบลอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ